พระผู้มีพระภาคเจ้าชื่อว่าพระองค์เดียว เพราะปราศจากราคะโดยสิ้นเชิงอย่างไร พระผู้มีพระภาคเจ้าชื่อว่าพระองค์เดียว เพราะปราศจากราคะโดยสิ้นเชิง เพราะทรงละราคะเสียแล้ว ชื่อว่าพระองค์เดียว เพราะปราศจากโทสะโดยสิ้นเชิง เพราะทรงละโทสะเสียแล้ว ชื่อว่าพระองค์เดียว เพราะปราศจากโมหะโดยสิ้นเชิง เพราะทรงละโมหะเสียแล้ว ชื่อว่าพระองค์เดียว เพราะไม่มีกิเลสโดยสิ้นเชิง เพราะทรงละกิเลสทั้งหลายเสียแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าชื่อว่าพระองค์เดียว เพราะเสด็จไปตามเอกายนมรรคอย่างไร สติปัฏฐานสี่ละถึงอริยมรรคมีองค์8เรียกว่า เอกายนมรรค พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเห็นธรรมเป็นส่วนสุดแห่งความสิ้นชาติ ทรงอนุเคราะห์ด้วยพระทัยเกื้อกูล ย่อมทรงทราบธรรมอันเป็นทางไปแห่งบุคคลผู้เดียว พุทธาธิบัณฑิตในปางก่อนข้ามแล้ว ในอนาคตและปัจจุบันจักข้ามและข้ามอยู่ซึ่งโอคะ ด้วยธรรมเป็นทางนั้น